โปรแกรมจิต ปาฏิหาริย์การสำนึกรู้คุณ เงิน ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่กำลังเข้ามา และยิ่งได้รับเพิ่มทุกวัน มากขึ้น มากขึ้น ง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณเงินที่กำลังไหลเข้ามา ไหลเข้ามา จากทุกช่องทาง จากทุกทิศทาง เป็นเงินทุกสกุล จากทุกประเทศ จากทั่วโลก ขอบคุณเงินทุกบาทที่เกื้อกูลฉันให้มีชีวิตสะดวกสบาย และมีความสุข ฉันสำนึกรู้คุณคุณค่าของเงิน ทำให้ฉันได้กินอาหารอร่อย ได้ท่องเที่ยว ได้มีเสื้อผ้าสวยงาม มีรถ มีบ้าน มีทุกสิ่งที่อำนวยความสะดวก ขอบคุณเงินทุกบาท ที่ทำให้ฉันมีความสุข สนุก สะดวกสบาย การมีเงินคือความสุขสำหรับฉัน ฉันมีความสุข มั่นคง สะดวกสบาย ท้าทาย ตื่นเต้น เมื่อมีเงิน ฉันรักษาเงินของฉันอย่างรู้คุณค่า ฉันบริหารจัดการเงิน หาเงิน ออมเงิน และลงทุนกับเงินอย่างยอดเยี่ยม เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันใช้จ่ายเท่าไหร่ ฉันได้รับคืนมาล้านเท่า พันเท่า ฉันสำนึกรู้คุณเงินตั้งแต่ในอดีต จนถึงปัจจุบัน และที่กำลังเข้ามา ในอดีตตอนที่ฉันมีเงิน ฉันรู้สึกมั่งคั่ง เหลือเฟือ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะมาจากเงินของฉัน หรือว่ามีใคร support ฉัน ที่สามารถแปลงเป็นเงินได้ ฉันสำนึกรู้คุณทั้งนั้น ทุกอย่างคือความมั่งคั่งเหลือเฟือ แม้แต่ยาคู แม้แต่ขนม อาหาร และการศึกษา ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือเท่านั้น ฉันสำนึกรู้คุณ สิ่งที่มาด้วยเงิน และแปลงเป็นเงินได้ ฉันเห็นคุณค่าของทุกสิ่งที่ฉันได้รับมาในอดีต ทำให้ปัจจุบันฉันรู้สึกถึงความมั่งคั่งเหลือเฟือทุกวัน ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่งคั่งทุกวัน ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความร่ำรวยทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต ฉันรู้เลยว่าฉันก้าวไปสู่การเป็นเศรษฐีขาขึ้น จิตใจของฉันตกผลึกความร่ำรวยตั้งแต่เด็ก จนโตและตลอดชีวิต ฉันเกิดมาเพื่อร่ำรวยเท่านั้น ทุกสิ่งบนโลกใบนี้สนับสนุนเกื้อกูลฉันให้ร่ำรวย ฉันเกิดมาเพื่อร่ำรวยเท่านั้น ฉันสำนึกรู้คุณเงิน ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และที่กำลังเข้ามา ฉันวางใจในการเดินทางของเงิน เงินก้อนใหญ่เข้ามาหาฉัน ง่ายๆ สบายๆ และทุกวันและบ่อยๆ ฉันได้รับเงินบ่อยๆ ง่ายๆ ฉันสำนึกรู้คุณเงินทุกวัน เงินก็ยิ่งเข้ามามากขึ้นทุกวัน ฉันกลายเป็นเทพเจ้าแห่งเงินตรา ฉันเสกสร้างเงินเท่าไหร่ก็ได้ ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ฉันใช้ชีวิตอยู่ในจักรวาลอันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันได้รับเงินง่ายๆ สบายๆ ทุกวันและบ่อยๆ ฉันเป็นเศรษฐีขาขึ้นเท่านั้น ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่กำลังเข้ามา และยิ่งได้รับเพิ่มทุกวัน มากขึ้น มากขึ้น ง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณเงินที่กำลังไหลเข้ามา ไหลเข้ามา จากทุกช่องทาง จากทุกทิศทาง เป็นเงินทุกสกุล จากทุกประเทศ จากทั่วโลก ขอบคุณเงินทุกบาท ที่เกื้อกูลฉันให้มีชีวิตสะดวกสบาย และมีความสุข ฉันสำนึกรู้คุณคุณค่าของเงิน ทำให้ฉันได้กินอาหารอร่อย ได้ท่องเที่ยว ได้มีเสื้อผ้าสวยงาม มีรถ มีบ้าน มีทุกสิ่งที่อำนวยความสะดวก ขอบคุณเงินทุกบาท ที่ทำให้ฉันมีความสุข สนุก สะดวกสบาย การมีเงินคือความสุขสำหรับฉัน ฉันมีความสุข มั่นคง สะดวกสบาย ท้าทาย ตื่นเต้น เมื่อมีเงิน ฉันรักษาเงินของฉันอย่างรู้คุณค่า ฉันบริหารจัดการเงิน หาเงิน ออมเงิน และลงทุนกับเงินอย่างยอดเยี่ยม เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันใช้จ่ายเท่าไหร่ ฉันได้รับคืนมาล้านเท่า พันเท่า ฉันสำนึกรู้คุณเงินตั้งแต่ในอดีต จนถึงปัจจุบัน และที่กำลังเข้ามา ในอดีตตอนที่ฉันมีเงิน ฉันรู้สึกมั่งคั่ง เหลือเฟือ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะมาจากเงินของฉัน หรือว่ามีใคร support ฉัน ที่สามารถแปลงเป็นเงินได้ ฉันสำนึกรู้คุณทั้งนั้น ทุกอย่างคือความมั่งคั่งเหลือเฟือ แม้แต่ยาคู แม้แต่ขนม อาหาร และการศึกษา ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือเท่านั้น ฉันสำนึกรู้คุณ สิ่งที่มาด้วยเงิน และแปลงเป็นเงินได้ ฉันเห็นคุณค่าของทุกสิ่งที่ฉันได้รับมาในอดีต ทำให้ปัจจุบันฉันรู้สึกถึงความมั่งคั่งเหลือเฟือทุกวัน ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่งคั่งทุกวัน ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความร่ำรวยทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต ฉันรู้เลยว่าฉันก้าวไปสู่การเป็นเศรษฐีขาขึ้น จิตใจของฉันตกผลึกความร่ำรวยตั้งแต่เด็ก จนโตและตลอดชีวิต ฉันเกิดมาเพื่อร่ำรวยเท่านั้น ทุกสิ่งบนโลกใบนี้สนับสนุนเกื้อกูลฉันให้ร่ำรวย ฉันเกิดมาเพื่อร่ำรวยเท่านั้น ฉันสำนึกรู้คุณเงิน ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และที่กำลังเข้ามา ฉันวางใจในการเดินทางของเงิน เงินก้อนใหญ่เข้ามาหาฉัน ง่ายๆ สบายๆ และทุกวันและบ่อยๆ ฉันได้รับเงินบ่อยๆ ง่ายๆ ฉันสำนึกรู้คุณเงินทุกวัน เงินก็ยิ่งเข้ามามากขึ้นทุกวัน ฉันกลายเป็นเทพเจ้าแห่งเงินตรา ฉันเสกสร้างเงินเท่าไหร่ก็ได้ ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ฉันใช้ชีวิตอยู่ในจักรวาลอันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันได้รับเงินง่ายๆ สบายๆ ทุกวันและบ่อยๆ ฉันเป็นเศรษฐีขาขึ้นเท่านั้น ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่กำลังเข้ามา และยิ่งได้รับเพิ่มทุกวัน มากขึ้น มากขึ้น ง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณเงินที่กำลังไหลเข้ามา ไหลเข้ามา จากทุกช่องทาง จากทุกทิศทาง เป็นเงินทุกสกุล จากทุกประเทศ จากทั่วโลก ขอบคุณเงินทุกบาท ที่เกื้อกูลฉันให้มีชีวิตสะดวกสบาย และมีความสุข ฉันสำนึกรู้คุณคุณค่าของเงิน ทำให้ฉันได้กินอาหารอร่อย ได้ท่องเที่ยว ได้มีเสื้อผ้าสวยงาม มีรถ มีบ้าน มีทุกสิ่งที่อำนวยความสะดวก ขอบคุณเงินทุกบาท ที่ทำให้ฉันมีความสุข สนุก สะดวกสบาย การมีเงินคือความสุขสำหรับฉัน ฉันมีความสุข มั่นคง สะดวกสบาย ท้าทาย ตื่นเต้น เมื่อมีเงิน ฉันรักษาเงินของฉันอย่างรู้คุณค่า ฉันบริหารจัดการเงิน หาเงิน ออมเงิน และลงทุนกับเงินอย่างยอดเยี่ยม เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันใช้จ่ายเท่าไหร่ ฉันได้รับคืนมาล้านเท่า พันเท่า ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่กำลังเข้ามา และยิ่งได้รับเพิ่มทุกวัน มากขึ้น มากขึ้น ง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณเงินที่กำลังไหลเข้ามา ไหลเข้ามา จากทุกช่องทาง จากทุกทิศทาง เป็นเงินทุกสกุล จากทุกประเทศ จากทั่วโลก ขอบคุณเงินทุกบาท ที่เกื้อกูลฉันให้มีชีวิตสะดวกสบาย และมีความสุข ฉันสำนึกรู้คุณคุณค่าของเงิน ทำให้ฉันได้กินอาหารอร่อย ได้ท่องเที่ยว ได้มีเสื้อผ้าสวยงาม มีรถ มีบ้าน มีทุกสิ่งที่อำนวยความสะดวก ขอบคุณเงินทุกบาท ที่ทำให้ฉันมีความสุข สนุก สะดวกสบาย การมีเงินคือความสุขสำหรับฉัน ฉันมีความสุข มั่นคง สะดวกสบาย ท้าทาย ตื่นเต้น เมื่อมีเงิน ฉันรักษาเงินของฉันอย่างรู้คุณค่า ฉันบริหารจัดการเงิน หาเงิน ออมเงิน และลงทุนกับเงินอย่างยอดเยี่ยม เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันใช้จ่ายเท่าไหร่ ฉันได้รับคืนมาล้านเท่า พันเท่า ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่กำลังเข้ามา และยิ่งได้รับเพิ่มทุกวัน มากขึ้น มากขึ้น ง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณเงินที่กำลังไหลเข้ามา ไหลเข้ามา จากทุกช่องทาง จากทุกทิศทาง เป็นเงินทุกสกุล จากทุกประเทศ จากทั่วโลก ขอบคุณเงินทุกบาท ที่เกื้อกูลฉันให้มีชีวิตสะดวกสบาย และมีความสุข ฉันสำนึกรู้คุณคุณค่าของเงิน ทำให้ฉันได้กินอาหารอร่อย ได้ท่องเที่ยว ได้มีเสื้อผ้าสวยงาม มีรถ มีบ้าน มีทุกสิ่งที่อำนวยความสะดวก ขอบคุณเงินทุกบาท ที่ทำให้ฉันมีความสุข สนุก สะดวกสบาย การมีเงินคือความสุขสำหรับฉัน ฉันมีความสุข มั่นคง สะดวกสบาย ท้าทาย ตื่นเต้น เมื่อมีเงิน ฉันรักษาเงินของฉันอย่างรู้คุณค่า ฉันบริหารจัดการเงิน หาเงิน ออมเงิน และลงทุนกับเงินอย่างยอดเยี่ยม เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันใช้จ่ายเท่าไหร่ ฉันได้รับคืนมาล้านเท่า พันเท่า ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่กำลังเข้ามา และยิ่งได้รับเพิ่มทุกวัน มากขึ้น มากขึ้น ง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณเงินที่กำลังไหลเข้ามา ไหลเข้ามา จากทุกช่องทาง จากทุกทิศทาง เป็นเงินทุกสกุล จากทุกประเทศ จากทั่วโลก ขอบคุณเงินทุกบาท ที่เกื้อกูลฉันให้มีชีวิตสะดวกสบาย และมีความสุข ฉันสำนึกรู้คุณคุณค่าของเงิน ทำให้ฉันได้กินอาหารอร่อย ได้ท่องเที่ยว ได้มีเสื้อผ้าสวยงาม มีรถ มีบ้าน มีทุกสิ่งที่อำนวยความสะดวก ขอบคุณเงินทุกบาท ที่ทำให้ฉันมีความสุข สนุก สะดวกสบาย การมีเงินคือความสุขสำหรับฉัน ฉันมีความสุข มั่นคง สะดวกสบาย ท้าทาย ตื่นเต้น เมื่อมีเงิน ฉันรักษาเงินของฉันอย่างรู้คุณค่า ฉันบริหารจัดการเงิน หาเงิน ออมเงิน และลงทุนกับเงินอย่างยอดเยี่ยม เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันใช้จ่ายเท่าไหร่ ฉันได้รับคืนมาล้านเท่า พันเท่า ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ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 